มาเรามาเล่นอีเวนต์เล็กดีกว่าเมื่อกี้ไปเล่นอีเวนต์ใหญ่แหละ ไม่ใหญ่เกินนาน <laughs> ปืนโรมี่เหรอ โอ้ลูกสอง โอ้ ผมลบ ก็บ้าละ นั่นไม่เยอะมากเยอะไม่ต่างกับอีเวนต์ใหญ่เลย เดินเลยไงลูกซองไง ไม่มีปืนไง ตายไป ก็สาม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ยัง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 ไม่พร้อม ยังมานะ เออ แม่งยิงหลัง หลังแหกเลย แล้วยอมที่ไหนล่ะ ลงเลย เนี่ย คิดเวกเตอร์ คิดเวกเตอร์คิดถึงคิดแคท ผมได้คูณสาม เอ็ม โฟร์ นี่ไงอูซี่ผม แล้วได้ พลังผีกระสือเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อื่น มีตัวชิดด้วย จริงเล็บขบเลย อย่าขึ้นมานะ อย่าขึ้นมานะ ปืนนะ แรงนะ โดดใส่แม่งเลยปะไอ้ข้างล่างเนี่ย แต่ไอ้นี่ก่อน โดนด้วย อุ้ย ลาด คิว ยิงเล็บโคบีก อืม นั่น ยิงเล็บขบ เจอพลังเล็บขบ โหขยันมาซะเหลือเกิน ตายเลยนะ ลากร้อย ไอตัวเดิมปะเนี่ยไอตัวตัวที่มันยิงผมปะ ยิงหลังผมอะ โอ้โห เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ ไม่เอาเรื่องจังวะ มันแค้นมันแค้น โอ้โหสองตัวเลย ยังไงก็ต้องเป็นตัวที่ผมยิงมันนั่นแหละ มันมันแค้นไง แน่จริงก็ลงมาดิ อืม ยังไง เฮ้ยเสียวโว้ยเสียวโว้ย อืม ใช่มันไม่ไม่กล้าลงมา มันต้องมีสักตัวอะไรที่มันแม่งหัวร้อนแล้วมันจะดันผมอ่ะ นี่เหลี่ยมซิกเลย ไป นิ่งเลยไง นิ่งเป็นหินเลยเหมือนตัวละครเลยอะตัวตัวละครก็เป็นหินเนี่ย นั่นนั่นน่ะ วันทูทีโฟปั๊มยาเสร็จแล้วใส่เลย ไม่ไหวนะ อึ๊บอึ๊บ <laughs> เฮ้ย มาดิ เพื่อนตายนะ อ้าวไม่ลงด้วย รู้เยอะด้วย โดดโดด จะโดดไหม เหลี่ยมซิก มาดิ <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ อืม อัปคัต สอยปลายคางเลย ไปดีกว่า พลังแห่งผีกระสือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองทดลอง ย่ำกระหม่อมไอ้ อือหือโคตรโกง ดูทรงแล้วไม่น่าจะ nerf สักหน่อยอีกแป๊บนึงเลยเดี๋ยวก็ nerf แล้วเนี่ยดูทรงแล้วนะ มาละ เดี๋ยวรอมันเดินออกมาเดี๋ยวแบบชิวๆดีกว่า เฮ้ยนี่มันยังไม่ตายนี่ เฮ้ยเปิดประตู ออกมาหน่อย ไม่ใช่ว่ามันรู้นะ นาย รอนายนานมาก เฮ้ยมันไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเชี่ยแม่งกระสือ อุ้ย เฮ้ยล่วงอุ้ย เฮ้ย ซ้ำเลย อ่ะปล่อยให้ซ้ำอีกเอ้าซ้ำดิ เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งตายสามรอบแล้วนี่ มึงก็ตายผมด้วยนะแขนแขนจัด ไปดูนี่เสียงบอทเหรอเสียงบอทหรือเสียงคน อยู่ตรงนั้น เข้าไม่ได้เลย สองตัวเลยเหรอ เป็นบอทหรือเป็นคนวะเนี่ย ไม่มีอีกเหรอ โอเค เป็นบอทนะ มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดีกว่า พลังแห่งผีกระสือ โอ้โหแม่งโคตรดีอะแม่ง skill เนี่ย ไม่โผล่ ในโบสถ์มีเนี่ย ดักสุดแล้วไง ข้างหน้าผมก็มีอ่ะ ใครไปปลูกต้นไม้ไว้นั่น แล้วกูจะเข้ายังไง โห เดินตามตูนไปดีกว่า แล้วแม่งกระสือถอดหัวไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดินตามตูนไปนั่น มันเหลือหกตัวเองว่ะ โอ้โหเชี่ยแม่งเราเยอะด้วย ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนรู้ รู้เยอะเหรอ อุ้ยเอาตาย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 เหลือสองตัว เหลือสองตัวเอง ขยับไปเลย <laughs> มันโดนยิงนะเมียน่ะใช่ไหม เชี่ยแม่งเต็มละ อุ้ยมาแล้ว อ๋อ ร่วงเลย เป็นปุ๋ย เป็นจังไหนล่ะ ห้าวเหรอเจองูเป็นไงล่ะ ผมกลัวยังว่าแม่งตัวสุดท้ายเนี่ย แล้วเจอละ <laughs> แม่งโดดทำไมวะ เขาโดดทำไมอะ
We are number one.
ไม่สน กินไก่ อ๋อโอ้ยเชี่ยแม่ง ท่าเต้นใหม่ด้วย ก็แชมป์อ่ะวันแมนอ่ะ ผมไปละ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย กินไก่ชิวๆ